ามคุณจรไปดูค่ะ
ท่องอียิปต์กับสายการบินอียิปต์แอร์ อเล็กซานเดรีย เมืองหลวงเก่าของอียิปต์และเป็นเมืองประวัติศาสตร์แห่งอาณาจักรอียิปต์โบราณ เราจะพบร่องรอยของกองทัพอันเกรียงไกรพระราชวังฤดูร้อนที่แสนจะโรแมนติก มีบรรยากาศที่สวยงามตามธรรมชาติ กษัตริย์ฟารุกจะพาสาวๆมานั่งชมจันทร์และฟังเสียงคลื่นยามราตรีกันตรงจุดนี้แหละครับ นอกจากสถานที่ต่างๆเหล่านี้แล้ว อเล็กซานเดรียยังมีแนวชายหาดทอดตัวยาวกว่า สี่สิบ กิโลเมตร เป็นเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่สำคัญ ชายหาดเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นหาดส่วนตัว หากนักท่องเที่ยวต้องการลงเล่นน้ำหรือนอนอาบแดด ก็ต้องเสียเงินค่าเข้าหาดจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว หรือจะยอมควักกระเป๋าเข้าพักในโรงแรมริมทะเลก็ได้ และตึกเก่าๆที่เห็นอยู่นี้ก็คือ โรงแรมที่แพงที่สุดในอเล็กซานเดรียเลยทีเดียว ระหว่างชมเมืองชมทะเลอยู่นั้นนายจอห์นก็ค้นพบคำถามในเมืองอเล็กซานเดรียเข้า
ริมถนนเลียบชายหาดเมืองอเล็กซานเดรียเนี่ย ก็จะมีสิ่งพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าใต้พื้นถนนเนี่ย มันมีอะไร
Uh, well, what we see here is just some uh, uh, cottages for day use during the summertime. And normally it's not, uh, I mean, uh, uh, it's about uh, three thousand pounds a day. And, you know, uh, uh, it's uh, for everybody to come in the summertime because Alexandria is one of the main summer resorts in the country. So a lot of people would like to stay for one day here in one of these uh, rooms or these cottages.
อ๋อ สรุปสั้นๆนะครับครูก็คือใต้พื้นถนนที่เราเห็นเนี่ย ก็จะมีโรงแรมระดับ ห้า ดาวในเมืองอเล็กซานเดรียนะครับ
สนุกนิดระหว่างทางนี้เราพาไปเที่ยวก่อนดีไหม
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปดูการถักทอพรมกันนะคะ
จะดูไหวเหรอในเมื่อเด็กๆทั้งนั้นที่ทำอ่ะหรือเก่ง
ทำไมคะ แกงถักออกมาสวยด้วยไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ไปดูกับคุณจรที่อียิปต์ค่ะ
ท่องอียิปต์กับสายการบินอียิปต์แอร์ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า ผลงานอันน่าทึ่งของชาวอียิปต์ซ่อนอยู่ในตึกเก่าๆโทรมๆนอกเมืองไคโรแห่งนี้ นิ้วเล็กๆนับร้อยของเด็กน้อยชาวอียิปต์ตวัดถักร้อยเส้นไหม ให้เกิดเป็นพรมอันสูงค่า ลวดลายสวยสะดุดตา เหตุที่ต้องอาศัยแรงเด็ก ก็เพราะนิ้วเล็กๆเหล่านี้จะคล่องแคล่ว และสอดแทรกไปตามเส้นใยได้ง่ายกว่ามือผู้ใหญ่นั่นเอง พวกเขาใช้เวลาเพียงสามวัน ก็จะได้พรมผืนสวยมาแขวนขายในราคาสูงลิบลิ่ว
ทายสิครับว่าเท่าไหร่ ทำมาจากผ้าไหมทั้งผืน แปดแสนบาท ถ้วน
ได้นอนกับพรมแพงๆ เป็นบุญเหลือเกินนะครับ
พรมแต่ละผืนสนนราคาตั้งแต่เกือบหมื่นจนถึงเกือบล้าน แต่น่าเศร้าเหลือเกิน ที่เด็กมหัศจรรย์เหล่านี้กลับได้ค่าแรงเพียงวันละสี่สิบบาทเท่านั้น อย่างนี้จะเรียกว่าใช้แรงงานเด็กได้ไหมเนี่ย จากงานพรมสุดหรูนายจอนเขาก็พาบุกต่อไปยังโรงงานผลิตภัณฑ์หินอลาบัสเตอร์ หรือหินตระกูลหินอ่อนนั่นเอง
นี่คือการสาธิตการทำภาชนะจากหินอลาบัสเตอร์นะครับ ว้าย
เริ่มจากเอาหินมากระเทาะให้เป็นรูปร่างคร่าวๆ จากนั้นก็เจาะรูภาชนะและใช้ตะไบฝนให้เข้ารูป แล้วก็นำหินมาขัดหินให้เรียบสวยงาม
คราวนี้เรามาดูความแตกต่างจากการทำด้วยเครื่องนะครับ เครือนี้กับทำด้วย handmade เครือนี้ การทำด้วยเครื่องนี้จะหนักกว่านะครับ แล้วก็ถูกกว่า handmade นี่ก็เบากว่าแล้วก็แพงกว่าด้วยครับ ดูความละเอียดของมันนะครับ และดูการทำจากเครื่องนะครับ หนักอึงเลยครับ
เราสามารถพิจารณาความสวยงามละเอียดอ่อนได้ โดยการนำงานฝีมือเหล่านี้มาส่องกับไฟ ชิ้นนี้ผลิตด้วยเครื่องจักร ชิ้นนี้คืองานฝีมืออลาบัสเตอร์สีขาวและสีเขียว นอกจากนี้ยังมีงานหินอลาบัสเตอร์อีกหลายรูปแบบ เช่นรูปปั้นแกะสลักหรือโคมไฟอย่างนี้ ส่วนราคานั้นไม่ต้องพูดถึง จับไม่ติดเลยล่ะครับ แต่นายจอนกลับไปได้ปริศนาติดไม้ติดมือกลับมาแทน
ในร้านนี้นะครับ ก็จะมีสิ่งประหลาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ นี่ไง รองเท้าเด็ก ทราบไหมครับว่าเขามีไว้จักใด What's the purpose of hanging this?
ده رمز الطفولة البريئة.
รองเท้าเด็กนี่นะครับ ก็จะแทนความบริสุทธิ์ และที่เขาเอามาแขวนไว้นี่นะครับ ก็เพื่อให้โชคดีหรือเพื่อให้เราขายของได้นะครับ